ครับทุกคนครับวันนี้นะครับพาทุกคนมา ที่ฟาร์มวัวของเรานะครับทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูวัว นี่ครับวัว พอกินหญ้านะครับทุกคนแล้วก็ไล่ตัดหญ้าตัดใบข้าวมานะครับทุกคน มาเยอะๆเลยเนี่ย มากองไว้นะครับทุกคน ช่วงนี้ หญ้าไม่อดไม่อยากนะครับทุกคนเพราะว่าใบข้าวนะครับมันกำลังสูงเลยครับ ตัดมาให้กินทุกวันเลยนะครับ จนกิน เหลืออยู่เลย ใส่เยอะเนาะ เหลือเยอะเลยครับ แล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับนี่ตัด ปุ๋ยยูเรียนะครับทุกคนโนน ไปหว่านใส่หญ้า หญ้าไนนะครับหญ้าไนที่ปลูกใหม่นะครับติดกับฟาร์มของเรา ไม่ค่อยมีเวลาที่จะ เอาปุ๋ยคอกนะครับทุกคน ไม่มีเวลาใส่ปุ๋ยคอกก็เลย นี่ครับ ปุ๋ยคอกขี้วัวก็ไม่อดนะครับแต่ว่า มัน เอามาใส่แล้วลำบากนะครับใส่ ไม่ค่อยมีเวลาก็เลยแนงครับ กำลังงาม จะใส่ปุ๋ยสักนิดหน่อยนะครับแล้วก็จะตัดจะให้เขาขยายพันธุ์ต่อไปนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูนะครับมาดูการใส่ปุ๋ยของเรานะครับ ครับช่วงนี้ หญ้าไนนะครับกำลัง ดังนะครับ กำลังนิยมกันมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นหญ้าที่ ไม่ ไม่น่าจะไม่ค่อยแก่นะครับต้นยาว ขึ้นเร็วนะครับตัดประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ขึ้นได้พอตัดอีกแล้วนะครับเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะครับผมก็เลย ตามกระแสนะครับ เสิร์ชดูแล้วก็เห็นว่าหญ้าไนเลยแหละขึ้นเร็วที่สุดนะครับ วัวกินแล้วก็มีโปรตีนเยอะมากครับก็เลย เอามาลองปลูกดูสัก แปลงหนึ่งนะครับล็อกหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็ไม่ เยอะเท่าไหร่นะครับพอ ปลูกใหม่ๆนะครับมันจะได้ปีหน้าก็จะได้ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับตอนนี้เริ่มใหม่เราก็ปลูกสักล็อกหนึ่งก่อนนะครับ ใส่ปุ๋ยเขาโตไวๆแล้วก็ขยายพันธุ์เร็วๆนะครับ ซื้อพันธุ์เข้ามานะครับกิโลละห้าบาทนะครับ ก็ประมาณร้อยกิโลห้าร้อยบาทนะครับล็อกตรงนี้นะครับก็ได้ พันธุ์มาปลูกกัน ปีแรกเลยนะครับทุกคน ยังไม่ได้ตัดสักครั้งเลยนะครับก็ยาวเร็วเหมือนกันนะครับแต่ยังไม่หนานะครับ ตัดสักรอบสองรอบก็คงจะ หนาคงจะเยอะคงจะขยายพันธุ์ได้แน่นหนากว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังขึ้นบางๆอยู่นะครับ แต่สูงครับสูงเร็วมากเลยนะครับทุกคน กับปีต่อไปเราก็จะได้เอาไปปลูกเพิ่มเติมอีกสักล็อกสองล็อกต่อไปนะครับ เพราะว่าปีนี้เราก็ได้ พันธุ์มาแล้วนะครับปีหน้าเราก็ไม่ต้องซื้อเขานะครับเราก็จะได้มี พันธุ์ของตัวเองปลูกในล็อกต่อไป สวยเร็วมากครับทุกคน หญ้าไนนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่หญ้าไนเพียงหญ้าเดียวนะครับตัวนี้มันมี อะไรล่ะเขาเรียกกกอะไรกกขนานบ่ กกขนานมันก็ขึ้นมาแซมเลยครับทุกคน อืม สวยมากเลยครับ มาดูวัว แดง แดงกำลังตั้งท้องนะครับตั้งท้อง ลูกแรกนะครับ อ้วนสวยเลย ไอ้ขาวนี่ลูกอิบามันนะครับ นอกนั้นมีแต่ มีลูกอ่อนหมดเลยครับทุกคน นั่นก็ลูก อ่อนนะครับก็เลยผอม หายากินไม่ค่อยอิ่มนะครับ แล้วก็ เคยให้หัวอาหารนะครับแต่ก่อนให้หัวอาหารแล้วก็ ช่วงนี้เรา ไม่ได้ให้หัวอาหารแล้ว มันก็เลย ผอมเลย ทุนเราไปรอนะครับเพราะว่าวัว ราคาถูกครับ ราคาลงมากนะครับวัว เราก็เลยไม่มีหัวอาหารจะให้กินนะครับให้กิน ตามมีตามเกิดนะครับ จริงๆหญ้าก็เยอะอยู่แต่ว่า ร่างกายเราไปไม่ไหวแล้วครับ คุณเลี้ยงเท่าแก่ หกสิบนะครับหกสิบกว่าแล้ว ร่างกายกำลังวังชาก็ลดน้อยถอยลงนะครับ ได้แค่นี้แหละครับทุกคน กำลังลดน้อยถอยลง หญ้าที่เคยตัดมาให้กิน ทั้งวันนะครับก็ไม่ค่อยมีแล้วครับ นี่ครับขาว ชาโลเล่ เดี๋ยวไปดูไอ้ ไอ้ขาวพ่อพันธุ์นะครับ ยืนอยู่นี่ครับ นี่ <laughs> ตัวยังใหญ่เลย ครับ นี่คือพ่อพันธุ์ประจำคอกของเรานะครับ นี่ ครับก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน หญ้าเพงโคล่ากลายพันธุ์ครับ เป็นหญ้าหวายธรรมชาตินะครับ หญ้าหวายมัน ขึ้น จน เพงโคล่าขึ้นไม่ไหวนะครับเพงโคล่าก็เลย หายไปหมดแล้ว เหลือแต่หญ้าหวายครับ เอาหวานเอาครับ บางๆพอ หลังจากใส่ปุ๋ย หญ้า ไม้นะครับหญ้าไม้เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ปุ๋ยเราก็ยังมีเหลือนะครับพอดีปุ๋ยมัน เหลืออยู่ครับก็เลยเอามาหว่านใส่ปุ๋ยเนี่ยปุ๋ย หญ้านิเปียนะครับไอ้หญ้าเพงโคล่านะครับทุกคน แต่ว่ามัน กลาย